หิวข้าวไม่จ้อด
โอ ยทำไมได้จอด
แม่แม่จอดจอด
ไม่หยังกันนี่
จอดทำไมจอดไม่
พ่อจอดจอดจอดหิวข้าว
หิวข้าว
ก็บอกกินมาแต่บ้าน
เว้ย
ฮะ
พ่อหิวข้าว
ไอ้มาแต่บ้านจะกินอยู่แต่ว่าเดินทางมาไกลมันก็หิว
แม่น แม่นละพ่อ
โอ้ยหนอ
จอดจอดพ่อเอ้ยจอด
จอดเถอะ จอดตั้งนานแล้วจอดฮะ
โอ้ย
จอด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 
มิดมิดมิด
จอดจอด
เตี๋ยวสุดแซ่บครับผมพี่น้องครับต้องชิมร้านนี้นะพี่น้องเด้อป่อง
ครับ
เคยมากินร้านนี้บ่
ใช่ครับใช่ครับว่ามาส่งพี่จอยครับ
อ๋ออันนี้คืออำเภอนากลางพี่น้องครับเขตรอยต่อระหว่างอำเภอนากลางไปอำเภอนาวังอันนี้บ้านยังคือแม่เหรอ
บ้าน
บ้านโปงแค่
บ้านกรุงเทพ
บ้านโปงแค่กิโลเมตรที่76พี่น้องครับมีโอกาสมาตอนนี้ฟังขวามือเส้นเนาะ
ปั๊มน้ำมันเล็กๆก็ได้อันนี้เป็นเล็กเนื้อ
ครับ ครับ ป๊าดพี่น้องครับเบิ้งชามครับ
ตามไปไงครับ จับหูไหมจับหูไหม
ฮะ
จับหูเขา หูเจ้าของมา
ฮะ
หูเจ้าของ
อันนี้คือเล็กเนื้อนะครับพี่น้องครับ เด็ดสุดอันนี้คือเรื่องราวของกระเทียมเจียวนะจันปองเนาะ
นั่นเจียวทุ่งมือมัน
กระเทียมเจียว แมนเดี๋ยวเพิ่นเอามาให้ครับ มาแล้วพี่น้องครับโอ้โหนะครับเด็ดสุดพี่น้องครับในที่สำคัญของร้านนี้คือ signature เลยคือ
กระเทียมเจียวหอม
กระเทียมเจียวเจียวเองครับ
แม่นครับ
หอมๆอันนี้ผักนางอังหยาครับ วันนี้เราพาอาจารย์ปองเดินทางไปไหนไม่เพราะนั้นบอกเขาเนาะ
ครับคอยติดตามกันต่อไปครับ
แต่บางนี้คืออำเภอนากลางเขียนรอยต่อไปอำเภอเอราวัณ
ครับ
นะครับไปทางเมืองเลยนะครับผม จัดจัดปองจัดจัดจัดพ่ออบีสวัสดีครับผม
ครับผม ครับผมจากครับผม
สวัสดีครับผู้จัดการ ว่าเมื่อยขับรถ นะครับต้นครับ อันนี้ต้นชูรส
<laughs> สงสัยว่าไปกัน
นะครับอาจารย์ปองครับ น้ำซุปไปได้เงี้ย เมื่อน้ำซุปเนี่ย น้ำซุปเป็นไงบ้าง
นัวครับแซ่บนัวอยู่
โอ้แก้ว
บางคนบ่ต้องปรุงก็ได้ครับ
ครับผม จัดว่าเด็ด
ครับเดี๋ยวหมุนติดอ่ะ
จัดปองเอา for you อันนี้ก็ for B กับผู้จัดการ มือพี่น้องครับ รสชาติเป็นไงบ้างพี่
ครับผมครับผม
ครับวะ
ครับผม
พี่บอก ครับไว้
ติดใจเขามาอีกเลยครับ
รอบที่สองเลยมั้ง
แม่นจะมาอีกตรงนี้รอบสามรอบสี่ไป
ครับ
อ่านเสร็จนะ
เดี๋ยวตักไว้บนครับ จัดไปครับ นี่กระเทียมเจียวเวลาเจียวเราจะเนาะมันเวลาสดยำแล้วกรอบกรุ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 บนะ
กินหอม มีความหอมหอม
พักกับน้ำหนึ่งครับ แจ๋ว มีโอกาสแวะมาร้านนี้นะฮะบรรยากาศพี่น้องครับคนหลายกับร้านนี้ครับ เต็มเลยนะครับทุกตัวคนจะเยอะมากเลยนะฮะครับบรรยากาศของ ร้านที่นี่นะครับ ผู้สาว พยาบาลนี่ น้องเบิ้งครับผม กินแล้วนะครับยาดอวด ชามใหญ่ครับอันนี้แค่ราคาแค่50 บาทนะ40 50พี่น้อง ดุยชิมดูเป็นไงครับผม ยังอาจารย์พริกเดียว
พริก นั่นเข้ากันน่าเข้ากัน
เสือหิวพี่น้องครับผมบรรยากาศครับทำแม่นี่ฮะ
นะไอ้ ก็บอกกินลูกชิ้นซอยนะ
ฮะ
ก็บอกกินลูกชิ้นซอยเนี่ย
ขออิ่มเหรอเบิดล่ะ
กินแล้วบ่
นี่หรอ
นะ ขนาดเทียบผมเถอะ
ฮะ
ขนาดเทียบผม
กินโลดบักลานะกินไงบี้กินไม่ลูกนะ นะ อิ่ม บรรยากาศพี่น้องครับ ตรงนี้ก็คืออำเภอนากลางนะครับเส้นรอยต่อสิไปอำเภอเอราวัณ นะครับบ้านโป่งแค นะฮะ แก้ว บอกแฟนคลับนะว่าแสบหลายจังตองเลย เส้นก๋วยเตี๋ยวมันนุ่มดีนะพี่น้องครับเส้นมันนุ่มมันเล็กมันนุ่มดีนะฮะ
ครับ
ฮะ
เลือกบะ
จัดว่าเด็ดนะฮะ เป็นไงเฮีย เป็นยังไง
อยากครับสุดยอดนะ มากินรอบที่สองก็ยังรสชาติเหมือนเดิม
ผักหลายเนาะ
จะมีรอบสามรอบสี่รอบห้ามาเรื่อยๆ
กระเทียม
ผ่านมาหนู
เจียวจนหมดพี่น้อง
เนี่ยครับเจียวซุปไม้ทุน
นะฮะ ผักหลายมีโอกาสพามาเสร็จนี่กับมาแวะได้เนาะจันปองเนาะ ทาง อำเภอเอราวัณเอออำเภอหน้ากลางรอยต่อเอราวัณ
ครับบัตรโปะบัตรยังกับบัตรโค้งแค่
มันโป่งแค่มองปั๊มน้ำมันเก่าพี่น้องครับ มันก็บอกเก่าก็ใช้ได้อยู่เนาะ เด็ก ข้างหลังนะฮะ ยิ้มห่วยตอนยิ้ม บางพี่วัดสวนหนึ่งเหรอ
เครื่องเพชรจังหวัด
ฮะ
เครื่องเพชรจังหวัด
ลูกค้าร้านนี้หลายครับพี่น้องครับ ราคาก็ถูกนะครับไม่แพงครับ40-50 บาท มีโอกาสกับแวะมาพี่น้องเด้อนะครับ ผักก็เยอะ ลุยหลาลุย ไปใส่มาใส่ทับไทยพี่น้องเบิ่งอย่างพี่น้องเว้าให้ เพื่อบางเหมือนบ่มีคลิปลงก็มี เพื่อปฏิภารกิจด้วยกันปองเนาะมื้อนี้ก็เลยเอาความแซ่บของร้านที่เฮามากินประจำ นะครับเส้นของอำเภอเอราวัณสิไปอำเภอหน้ากลางเอราวัณ นะครับกับร้านนี้นะฮะ พี่น้องเห็นไปก็อย่าลืมครับมา อุดหนุนกันนะครับผม ตรงปั๊มน้ำมันเก่านี้นะครับ เอาขึ้นรับเลยนี่
ฮะ เพราะมันหวานมันหยำมันคือที่ตึงๆเนี่ยครับ มันหลายครับ
เออ มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
นั่นแหละครับมากินก๋วยเตี๋ยว ครับจังหวัดอย่างก่อนหนองบัว
หนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำภู
แมน
ครับ
รอยต่อสิไปจังหวัดเลย แก้ว ร้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เจอโฮมสแบงแท่งใจโฮมนี่ปุ๊บเป็นโฮมสแบงบ่ล่ะ แวะได้เลยนะครับผม นะครับแซ่บๆกับร้าน คุณกัญญาก๋วยเตี๋ยววอลโว่และอาหารตามสั่ง เด้อพี่น้องครับมีโอกาสแล้วมาครับผม เส้นนี้จะไปหนองบัวลำภู ถ้าเส้นนี้จะไป อำเภอเอราวัณ ไปมุ่งหน้าสู่ ผลิตเราต่อนะครับผม แก้ว จวดพี่น้องจวด แซ่บอาจารย์ปอง
แซ่บครับเอาแบบอิ่มจุใจเลยครับ น้ำซุปกระนัวครับ
ครับผม
เนื้อกระหลายเส้นกับพิเศษครับ
ผมมักที่สุดของร้านนี้คือ นอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ครับ
กระเทียมเจียวพี่น้องครับ
อ๋อครับ
กระเทียมเจียวเราจะให้เป็นถ้วยเลยเขาว่ากินปุ๊บในเวลาถูกน้ำปุ๊บมันบ่ยุ่ยนะ
ครับ
มันจะกรอบกรุบกรุบกริบกริบ
หอมกันมากครับ
ครับผม
พี่ก็แซ่บครับ
นะครับ
ต้องมาอีกแล้ว
มาอีกมีโอกาสวันเมืองเลยรอบหน้าเดี๋ยว แวะอีกแล้วอาจารย์ปองเนาะ
ต้องจัดครับ
ต้องจัดอีกครับผม
ครับ
อยู่ดีสบายกับกูแหละสบายดีพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องเด้อนี่ครับสังเกตครับถ้าท่านขับมาถึงตรงนี้เจอพระองค์ขาวๆยังไงนี่นะครับพี่น้องถูเลยว่าเลยมาแล้วต้องขับรถครับผม ขับรถอยู่บ่ไกลครับนิดเดียวก็ถึงครับผมฝั่งซ้ายมือนะครับ แก้ว สบายดีนะแนว
วัดหนองบัวลำภูแหละ
พี่น้องครับพันกล้วยหอมๆงามๆครับอันนี้คือบ้านสวนสวรรค์อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับมีโอกาสมากครับกล้วยถือกับผมจากหวีหนึ่งหวีละ100เพิ่นลดให้หวีละ120ครับผม <laughs> เด้อพี่น้องเด้อผมได้ละ2ต้นครับผมแก้วแต่เมื่อน่ะซื้อเมื่อหลายเติบอยู่เด้อครับแวะไหม ขอบคุณครับ คุณน่ะสุดรอ FC พ่อบีพี่น้องกันได้ นั่นลี่ละพุ่น เมื่อน่ะผมมาแวะซื้อรอบนึง พ่อบี้พุ่นมาแก้ว โอเคครับเดินทางครับผม